ณ นายาวถิ่นนี้ที่ลือชื่อ อันสืบถือแต่โบราณด้านภูษา คือวิถี คือชีวิต คือศรัทธา ที่ถักทอลงผืนผ้าน่ายลยิน เสียงกระทบฟืมกี่ที่ดังก้อง กระสวยคล้องสอดส่ายเป็นลายศิลป์ เหยียบไม้หูกกระตุกผ้าเป็นอาจิณ เกิดเป็นผ้าลวดลายถิ่นอันงดงาม ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนชลบุรี สถาบันการพัฒนาชุมชน กรมการพัฒนาชุมชน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการสืบสานและอนุรักษ์ภูมิปัญญาการทอผ้าให้คงอยู่เป็นเอกลักษณ์คู่แผ่นดินไทยสืบไป จึงได้ดำเนินโครงการสร้างทีมนวัตกรรมภาครัฐในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน หรือ Gov Lab ประจำปี พุทธศักราช 2566 ณ กลุ่มทอผ้าบ้านนายาว ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีโจทย์ในการพัฒนาคือ ทำอย่างไรที่จะทำให้ชุมชนและเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาและสืบสานภูมิปัญญาการทอผ้า จากผลการดำเนินงานร่วมกับชุมชน ทำให้เกิดนวัตกรรมเป็นเครื่องตีเกลียวเส้นด้ายระบบไฟฟ้า พัฒนาจากอุปกรณ์การปั่นด้ายหรือในที่เดิมใช้มือหมุน แก้ปัญหาความไม่สม่ำเสมอของเกลียวเส้นด้ายและลดระยะเวลาในการตีเกลียวได้ถึง 2 เท่า ซึ่งเป็นฝีมือการออกแบบและพัฒนาโดยคนในชุมชน นอกจากนี้ยังได้ให้เยาวชนซึ่งเป็นนักเรียนของโรงเรียนในพื้นที่ คือ โรงเรียนมัธยมพระราชทานนายาว เข้ามาเรียนรู้ขั้นตอนและวิธีการทอผ้าจากปราชญ์ชุมชน รวมทั้งร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาการทอผ้าผ่านการแสดง รำมวยไทยและรำไทยเทิดพระเกียรติ นับว่าเป็นการจุดประกายและสร้างความหวังที่จะทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ ซึ่งนับวันจะเริ่มถอยห่างและลืมเลือนวิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษลดหายลงไปเรื่อยๆ ได้กลับมาอนุรักษ์ฟื้นฟู ตระหนักถึงคุณค่าและร่วมกันรักษาสืบสานภูมิปัญญาการทอผ้าให้คงอยู่เป็นเอกลักษณ์คู่ชุมชนและแผ่นดินไทยสืบไป มาเถิดหนาเพื่อนพ้องทั้งน้องพี่ ร่วมรักษาคุณค่านี้คู่ศรีสยาม ช่วยเชิดชูฟูเฟื่องเลื่องลือนาม ดำรงความเป็นผ้าไทยให้แผ่นดิน